ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน โปรดแสดงความคิดเห็นที่สุภาพและความคิดเห็นส่วนตัวที่สุภาพเพื่อช่วยฉันสร้างและปรับปรุงช่องของฉัน ถ้าคุณต้องการให้ฉันทำวิดีโอในหัวข้อใดโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เรื่องเล่าจากลอนดอนในหลวงพระราชินีทรงสง่างามสมพระเกียรติเรื่องราวในตอนนี้นะคะรับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องฟินค่ะเพราะว่าการที่พระบาทสมเด็จพระวชิรหัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเรียนสหราชอาณาจักรตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าที่สามแห่งสหราชอาณาจักรหรือเทรนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้นะคะเป็นการเสด็จเยือนต่างประเทศครั้งแรกอย่างเป็นทางการตั้งแต่การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะซึ่งเป็นการยืนยันถึงสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศ ที่มีมามากกว่าสี่ศตวรรษแล้วทันทีที่สำนักพระราชวังประกาศงดการเสด็จ ในพระราชพิธีฉัตรมงคลเนื่องจากทั้งสองพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินเรียนสาธารณอาณาจักรตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาวที่สามพวกเราก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอเฝ้าชมพระสิริโฉมของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีรวมไปถึงบรรยากาศของการเสด็จเยือนในครั้งนี้ซึ่งก็มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะ ก้นกระเป๋าและฝากกระเป๋าตีโค้งเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งเป็นเทคนิคชั้นสูงที่ปัจจุบันนั้นหากคนทำได้ยากยิ่งค่ะก็ต้องขอปรบมือให้กับทีมงานที่ช่วยคิดในเรื่องของการออกแบบฉลองพระองค์และแคว้นรุกโดยรวมถวายแด่คุณสุธิดาด้วยค่ะและก็มาถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปสู่ร่วมงานเลี้ยงพระราชทานซึ่งสมเด็จพระเจ้าที่สามและสมเด็จพระราชินีคำในราชแห่งสาชอาชนักทรงเป็นประธานพระราชทานเลี้ยงแจกพระมหากษัตริย์และสมาชิกในพระราชวงศ์ต่างประเทศจนถึงประมุขต่างประเทศตลอดจนบุคคลสำคัญต่างๆที่เข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกณราชวังบัคครึ่งทางกรุงลอนดอนค่ะ ซึ่งเราลองมาดูกันว่าพระมหากษัตริย์พระราชินีและสมาชิกพระราชวงศ์ต่างประเทศนั้นเสด็จพระราชดำเนินมาร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ด้วยยุคแบบไหนนะคะโดยเริ่มจากสภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนโอแลนาเซเรนกามกรุราชกุมารีแมรี่และมกรุราชกุมารเฟเดเรชัน เดนมาร์ก ราชวงศ์เดนมาร์กเป็นผู้แทนของสมเด็จพระราชินีมาเกรเกอร์ซึ่งพระองค์เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดครั้งใหญ่พระสมเด็จพระราชินีและสมเด็จพระราชาธิบดีเขตพื้นหลังเกี่ยวกับการเช่นเคยกล่าวว่าราชวงศ์คูนนั้นดูอดเยี่ยมด้วยฉลองพระองค์ประจำชาติที่ละเอียดอ่อนและเป็นเอกลักษณ์สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปเป้และพระราชินีซึ่งสมเด็จพระราชินีแห่งสเปนนั้นพระองค์ดูมีสไตล์หนึ่งชุดของแบรนด์วิทออีเบคัมค่ะและสมเด็จพระราชาธิบดีขาวที่สิบหกพระราชาธิบดีขาวที่สิบหกแห่งญี่ปุ่นซึ่งราชวงศ์ญี่ปุ่นเป็นกลุ่มแรกที่มาถึงงานเลี้ยงต้อนรับซึ่งเอก เจ้าหญิงจิกงดงามสมเด็จพระราชินีวินวาเนียและกษัตริย์อับดุลราที่สองแห่งจอร์แดนซึ่งพระราชินีแห่งจอร์แดนนั้นทรงเลือกรองเท้าส้นสูงและกระเป๋าคลาสสีทองและชุดสีน้ำตาลของพระองค์ค่ะต่อมานะคะเจ้าหญิงชาลีนและเจ้าชายอัลเบิร์ตแห่งโมนาโกซึ่งเจ้าหญิงซารินนั้นทรงรูปเก๋ไก๋ในชุดจ้ำสูทที่พริ้วไหวค่ะเจ้าหญิงและเจ้าหญิงเบทริกแห่งเนเธอร์แลนด์ เจ้าหญิงลัลลามรินแห่งโมโรพระองค์ทำให้ช่างภาพตะลึงในชุดสีเขียวสดใสค่ะและก็มาถึงสมเด็จพระราชินีสุทิดาและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรามแห่งปรามูไทยค่ะซึ่งคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสื่อต่างประเทศนะคะล้วนชื่นชมในความรู้รักของฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้ารวมไปถึงสร้อยพระศรเพชรที่ทรงสวมโดยฉลองพระองค์นี้นะคะเป็นชุดไทยบรมพิมานผ้าไหมมายกดนภูลายพิกุลธงเกษมทรงเครื่องขัดเสียราชวราภรณ์พระสังวาลนอพระราชวราภรณ์พระปั้นหนึ่งดวงตรามหาจักรีประดับเพชรหากคุณทนจักรีและสร้อยพระศรเพชรของสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบรมราชินีแห่งรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นพระราชวมรสเก่าแก่ที่เป็นหมื่นค่ามิได้นะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงได้เคยส่งมาก่อนเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและเยือนยุโรปเมื่อปี สองร้อยห้าสิบสาม ค่ะ อย่างที่รายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วว่าเป็นการเสด็จเยือนต่างประเทศครั้งแรกอย่างเป็นทางการตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระวชาธิบรรินภาภารรามาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันเป็นการยืนยันถึงสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศที่มีมากกว่าสี่ศตวรรษหรือ สี่ร้อย ปีค่ะนี้เปิดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ